สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak อยู่ที่สวนพี่โอ๊ต อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ลมค่อนข้างที่จะแรงและก็ เป็น วันที่เหมือนฝนทำท่าจะตกนะครับ ก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาอยู่ที่สวนของพี่โอ๊ตแต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์พี่โอ๊ตนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ มีแขกมาเยี่ยมสวนของพี่โอ๊ตเยอะมาก ที่นี่มีพื้นที่อยู่จำนวน8ไร่ แล้วก็มีการขุด โคกหนองนาแล้วก็ขุดร่องน้ำรอบสวน ซึ่งถามพี่โอ๊ตแล้วว่าการขุดสระขุดโคกหนองนาเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่พี่โอ๊ตบอกว่าใช้ประมาณ 300,000 แล้วนอกเหนือจากนั้นบริเวณพื้นที่ของพี่โอ๊ตก็จะมีการจัด ตกแต่งสวน ได้ร่มรื่นน่าอยู่ และที่สำคัญที่สุดครับก็ที่นี่ ก็จะมีการ ปลูกพืชผัก ผลไม้แล้วก็ทำ เกษตรผสมผสาน ซึ่งก็จะอยู่ในรูปแบบของการจัด โซนจัดพื้นที่เหมือนกับ เป็นรีสอร์ทย่อยๆที่นี่ปลาเยอะมากพี่โอ๊ตบอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าที่นี่เป็นที่ที่ มีการสร้างบ้านดินด้วย พี่โอ๊ตสร้างบ้านดิน ด้วยมือของตัวเองนะครับแต่ว่าวันนี้ เรายังไม่ได้สัมภาษณ์พี่โอ๊ตเนื่องจากว่า วันนี้มีแขกมาเยี่ยมสวนพี่โอ๊ตเยอะมาก ที่นี่มีการปลูกผลไม้เป็นจำนวนมากหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น พืชผักที่สามารถรับประทานได้ และก็ผลไม้ต่างๆอาทิเช่น แอปเปิล ซึ่งเป็นพันธุ์มาจากตุรกี พี่โอ๊ตก็ปลูก ทางด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีการ ทำ ปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์ และก็ มีการปลูกต้นยางนารอบสวน ซึ่งระยะการปลูกต้นยางนาที่นี่ก็จะมี อยู่ที่ ราวๆ2 ปีกว่าก็เจริญเติบโตเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกต้นยางนารอบสวน พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีการทำบ้านดินเอาไว้ด้วย ซึ่งก็จะเป็นบ้านดินที่พี่โอ๊ตทำขึ้นมาซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก วันนี้มีโอกาสและก็มีเวลาน้อยมาก ก็เลยไม่ได้ มีการสัมภาษณ์แล้วก็ให้พี่โอ๊ตพาเยี่ยมชมสวนทั้งหมดเนื่องจากว่าวันนี้แขกค่อนข้างมาเยอะเดี๋ยวหาโอกาสใหม่เราจะมาเยี่ยมเยียนที่นี่ใหม่แล้วเราก็จะสัมภาษณ์รูปแบบต่างๆแนวคิดต่างๆของเจ้าของสวนว่าทำไมถึงได้มีการปลูก ต้นไม้ทำไมถึงได้มีการจัดรูปแบบ น่าอยู่น่าอาศัยทำไมถึงสร้างบ้านดิน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แต่ว่าไว้โอกาสหน้าเนื่องจากว่าวันนี้ ฝนฟ้าทำท่าจะตก แล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่โอ๊ตนั้นมีแขกเหรื่อมากมายมาเยี่ยมสวน ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ ทิ้งแขกแล้วก็มาให้สัมภาษณ์กับช่องเราได้ ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เราถือโอกาส พาทุกท่านเดินชมสวนนะแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชมก่อน เดี๋ยวก็คงจะ ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งในช่วงที่สถานการณ์ ของฝนฟ้าอากาศเอื้ออำนวย แล้วก็ พี่โอ๊ตมีเวลาว่าง เราก็คงจะได้มา พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวน แล้วก็สอบถามแนวคิดต่างๆ ของพี่โอ๊ตว่า เอ๊ะพี่โอ๊ตมีแนวคิดอย่างไรทำไมถึงได้จัดสวนแบบนี้ทำไมถึง ได้ มาอยู่สวน ทิ้งชีวิต ความหรูหรา ทิ้งชีวิต ความฟุ่มเฟือยในสมัยที่เคยทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่กรุงเทพแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เพราะอะไร เพราะนั้นก็คงจะเป็นครั้งหน้า แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส ที่ดีครับ ได้ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆ ให้ทุกท่านได้รับชมก่อน ซึ่งก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาถ่ายใหม่ครับ